ล้อมโลกให้เป็นไปในทางเดียวกัน โดยในปีพุทธศักราช 2565 กำหนดประเด็นหลักในหัวข้อ Only One
ฝีมือของมนุษย์ ซึ่งมีประชากรที่มากขึ้น และไปรวมกันอยู่ในชุมชนใดชุมชนหนึ่งที่ บุคลากรเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นคิดว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะในการดำรงชีพ จึงเป็นการรวมกันอย่างกระจุกตัวที่เราเรียกว่าชุมชนแออัด
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ เด็กหญิงกวิศลาภูมิลำเนา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1.5 ค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5.3 ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศ
สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ เคยใช้อาบกิน ชื่นสุขทุกรัชสมัย อุดมเพราะพระจักริน หลังรินสายทานห่วงใย ประทานสายชนอุ่นไอรักให้ประชา เปลี่ยนฟ้า ที่เคยขาดฝน ชุ่มช่ำชื่นชน ชื่นฝนด้วยพระเมตตา ให้ป่าคือต้นน้ำ ให้น้ำยังคงมีปลา หล่อเลี้ยงเรือกสวนไรนาจวบจนฟ้า ไกล สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์เคยใช้อาบกิน ชื่นสุขทุกรัชส มัย อุดมเพราะพระจักริน หลังรินสายทานห่วงใย ประทานสายชนอุ่นไอรักให้ประชา ย้อนกาลสายทานกลับคืน สายชนกลับชื่นไหลคืนเป็นทานน้ำใส คลองคูต้องรู้รัก พิทักษ์แม่น้ำน้อยใหญ่คืนชีวิตสายน้ำไทยชื่นใจนิรันดร์คืนชีวิตสายน้ำไทย ชื่นใจ นิรันดร์